เพจดังแฉซ้ำผู้จัดการดารากินบวบเด็กในสังกัด เพจดังอีซ้อขยี้ข่าวสองโพสต์ข้อความชวนเผือกอีกครั้ง ระบุว่าเคยส่งสัญญาณเตือนแล้ววันนี้โดนตำรวจรวบเรียบร้อย ผู้เสียหายเพียบออกมาแสดงตัวนะไม่ต้องอายคนอายคือคนผิด ส่วนนักแสดงในสังกัดที่เห็นโผล่หน้าจอก็ไปเดากันเองว่าจะถูกมันกินบวบไหม ไม่คิดจะแจ้งความเหรอถ้าไม่เต็มใจ นอกจากนี้เพจดังยังแชร์โพสต์ที่เคยลงไว้เมื่อวันที่ 6 มีนาคมโดยระบุว่า กว่าจะได้เล่นละครอาจต้องถูกเป่าหัวเหมือนตีน้อยวัย 17 คนนี้ ที่เข้าไปอยู่ในบ้านของนักปั้นชื่อดังแล้วโดนกระทำอนาจารมาเกือบ1 เดือนจนทนไม่ไหวบอกแม่ ก่อนหนีกลับต่างจังหวัด